นโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะส่งผลให้ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการขนาดย่อมปรับตัวดีขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากหดตัวต่อเนื่องตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายเบญจรงค์สุวรรณคีรีผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ธนาคารทหารไทยหรือ ที เอ็ม บี เปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นลูกค้าธนาคารครอบคลุม เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศในไตรมาสที่ สาม ปีนี้พบว่าค่าดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน หนึ่งจุดสี่ จุดจากระดับ สามสิบหกจุดหก ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามสิบแปดจุดศูนย์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นครั้งแรกหลังจากหดตัวต่อเนื่องตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลที่มีความเชื่อมั่นสูงที่สุดแต่ค่าดัชนีที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าสิบ สะท้อนว่าผู้ประกอบการยังไม่มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับภาวะธุรกิจของตนเองในปัจจุบันโดยสาเหตุหลักมาจากความซบเซาของเศรษฐกิจภูมิภาคที่ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อและการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคอย่างไรก็ตามในระยะ สาม เดือนข้างหน้าผู้ประกอบการเชื่อมั่นว่าสถานการณ์จะดีขึ้นจากนโยบายรัฐบาลที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นทำให้ค่าดัชนีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นจากระดับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด มาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหก